โอเคนะครับ ตอนนี้ยอด Ethereum ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตการถอนนะครับสำหรับเว็บรับเหรียญคริปโตเคอเรนซีฟรีนะครับผมนะ ในส่วนของเว็บตรงนี้นะครับ coinpayz จุด xyz นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าจะยังถอนได้จริงหรือเปล่านะครับผมนะ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจ จะลองมาเคลมนะครับ รับเหรียญฟรีนะครับผมนะ ก็ลองมาเคลมกันได้นะครับผมนะ ก็นั่นแหละ แต่มีขีดจำกัดในการถอนนะครับผมนะ ตอนนี้ยอดผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็โอเคเลยนะครับผมนะ อย่างแรกนะครับให้เรานะครับ มารับตรงนี้ด้วยนะ อ่าไอ้ faucet ตรงนี้นะครับผมนะ ก็ทุกๆกี่ทุกๆน่าจะห้าวินะครับ รับห้าสิบ coin ฟรีนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็มากดรับแบบนี้ แล้วก็ทำการแบบ เช็คเช็คแบบนี้ไป แล้วก็กดเคลม เรียบร้อยครับผม ก็ได้ห้าสิบ coin แล้วนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะ แล้วก็รอประมาณห้านาทีนะครับผมนะห้านาทีเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้แล้วก็มารับอีกห้าสิบ coin นะครับ ก็โอเคเลย แล้วก็อีกอันก็คือการดู btc ถ้าเราดู btc ทั้งหมดนะครับเราก็จะได้รับอยู่ที่สามร้อย coin นะ ในทุกๆวันนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ง่ายๆนะครับผมนะ ก็เว็บเคลมเหรียญไม่มีแบบ คือมันไว้ใจได้นะครับผมนะ ถอนได้จริงแน่นอนนะครับ ผมก็บอกเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น short link นะครับ ถ้าเราดู short link ทั้งหมดกดเข้าไป สามสิบเก้า ลิงก์ เราจะได้ coin ทั้งหมด สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า coin นะครับผมนะ แล้วก็ได้พลังงานเลเวลด้วยนะครับผมนะ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ แค่นี้นะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะมีการขุดนะครับผมนะ การขุดตรงนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าคอมใครเครื่องใครไม่แรงนะครับ ก็อาจจะทำให้แบบ ซี พี ยู เสียได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ ซี พี ยู นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับนะ ก็อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับผมนะ มันก็สามารถขุดได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ ก็โอเคเลยนะครับผม ก็ลองมาดูรายละเอียดได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็สามารถขุดได้นะครับผมนะ ขุดได้เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมนะ ถ้าใครอยากจะขุดก็ลองมาขุดได้นะครับผมนะ ก็ เมื่อ hash ที่ขุดได้ถึง หนึ่งพัน เหรียญนะครับ คุณจะสามารถโอนคงเหลือได้อัตราโดยประมาณ ศูนย์จุดสาม btc นะครับ ต่อ แปดสิบหก เหรียญ อ๋อ ก็โอเคเลยนะครับ ก็สามารถมาอ่านได้นะครับ ก็เว็บนี้สามารถขุดได้ด้วยนะ ก็นั่นแหละ ก็โอเค แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะมีเกมความสำเร็จอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวก็จะมาถอนกันเลยนะครับผมนะ ก็เราสามารถถอนได้ทั้งกระเป๋า Payeer บี เอส ซี แล้วก็หลายๆอย่างครับ ผมจะใช้เป็น Faucet Pay นะครับนะ วันนี้จะมาถอนเหรียญ Ethereum นะครับ เพราะว่านั่นแหละนะครับ ก็ขั้นต่ำในการถอนนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ไม่ใช่ดิ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็แค่เราดูตรงเนี้ย สิบ นาทีเราได้ร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็ประมาณหรือจะทำพวก พี ดี ซี นะครับ P P พี ดี ซี ไว้ แล้วก็ดู short link นิดหนึ่งก็สามารถถอนได้แล้ว ก็โอเคนะ ตรงนี้ก็เป็นอีเมลของกระเป๋า Faucet Pay นะครับ ที่ผมได้ทำการใส่ไป ผมจะได้ Ethereum ทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสองเจ็ดสี่ Ethereum นะครับนะ ก็วันนี้ก็มาเอาเหรียญ Ethereum กันบ้างนะครับผมนะ ถอนเหรียญ Ethereum นะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ ก็รับเหรียญ Ethereum ฟรีนะครับผมนะ ก็สามารถอ่านตรงนี้ได้เลยนะ วิธีถอนเงินยังไงก็นั่นแหละนะครับ แปลภาษาให้ดูแล้วนะครับนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ ประมาณนี้เลย ก็กดถอนเลยนะ ผมจะถอนทั้งหมดเลย กดไป นี่นะครับผมนะ ตรงนี้เขาก็จะให้เราเช็คนะครับ สกุลเงินเป็น Ethereum นะครับผมนะ ก็กดยืนยันไปเลย แป๊บเดียวนะครับ ถอนเข้าเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมนะ เข้าไปยัง account ของเราเรียบร้อยละ ผมก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในกระเป๋า Faucet Pay ของผมกันเลยนะครับ ว่ายอดเข้าหรือยังครับ Ethereum ของเรานะครับผมนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ยอด Ethereum ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผม ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสองเจ็ดสาม Ethereum นะครับ การชำระเงินปกตินะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ดู btc ทั้งหมดเลยนะครับผมนะ แล้วก็ทำ short link นิดหนึ่ง แล้วก็ไปทำตรง Faucet นะครับ อย่าลืมนะครับ ห้าสิบ coin นะ ทุกๆ ห้า ห้านาทีนะครับ ก็สามารถถ้าทำแบบตรงนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็นั่นแหละนะครับ รับเหรียญถอนเหรียญได้เลยนะครับผมนะ ก็พยายามดูให้มันครบ หนึ่งพัน เหรียญนะครับผมนะ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมนะ ก็ทุกเหรียญสามารถถอนได้ถึงประมาณดิ ทุกๆเหรียญขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับนะ แล้วก็มันก็จะคำนวณว่าเราจะได้ซาโตชิเท่าไหร่ ผมได้อยู่ที่นั่นแหละที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้ก็โอเคเลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเมื่อเพื่อไม่พลาดคลิปที่ดีและมีประโยชน์จากช่องของผมนะครับ ก็โอเคนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ ก็โอเคเลยครับผม